สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ UFO โซล่าเซลล์ รุ่นนี้รุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ สิบ ช่องไฟนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งโหมด auto นะครับ auto คือกดปุ่มเปิดสีเขียวนะครับ บนตัวโคมไฟหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ปุ่มสีเขียวนะครับ ตรงไหนเนาะ อ๋อ ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ ที่อยู่นี้นะครับ บนตัวโคมไฟนะครับ กดหนึ่งครั้งนะ ตั้งค่าโดยตะอ่า กด on ที่รีโมทหนึ่งครั้งนะครับ on นะครับ แล้วกดปุ่ม auto นะครับ auto auto หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตั้งโหมด auto ไว้นะครับ ตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ กลางคืนเนี่ย เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ อ่า แผงโซลาร์เซลล์เขาจะอยู่ด้านด้านบนนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงแดดนะครับ ไฟก็จะติดเองอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ สว่างมากครับ สว่างนะ ของจริงเลยนะครับ สินค้าใช้งานได้จริงนะครับ กลางคืนไฟติดเองอัตโนมัตินะครับ กลางวันไฟจะดับนะครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงแดด ไฟก็จะดับแล้วก็ชาร์จไฟของเขาเอง เราสามารถสังเกตตรงเซ็นเซอร์สีแดงๆนะครับ สีขาวๆตรงนี้จะมีไฟสีแดงกระพริบนะครับ หรือ ติดค้างนะครับ ก็คือเขากำลังชาร์จไฟนะครับ กลางคืนมามืดมาแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงแดด ไฟก็จะติดเองอัตโนมัติเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอีกแล้วนะครับ ตั้งค่าครั้งเดียวใช้งานได้ตลอดไปเลยนะครับ ทางร้านมีเสาขายด้วยด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเสา ขนาด สาม นิ้วนะครับ สูง สาม เมตรนะครับ ประกอบไปด้วยสามท่อนนะครับ สวมต่อกันนะ ตรงแป้นนะครับ เป็นแป้นขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ เซนนะครับ แถมพุกยึดไปให้ ครบชุดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครมองหาอยู่นะ รับรองไม่ผิดหวังครับ สินค้า UFO ของทางร้านนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี เสียส่งเคลม เปลี่ยนกับทางร้านโดยตรงได้เลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคา กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ